นี่ครับผม ลมแรงๆนะครับ ใช้เป็นเขียดจำนะครับ กัดพิษ น้ำไม่กัดนะครับ ต้องลองกระดี่ดูมั้ง โดนจนได้ ไม้เดียวเลย โอ้โหต้องใช้ กระดี่ช่วยนะครับตรงนี้ คือใช้เหยื่อผิวน้ำครับมันกัดครับครั้งแรก ตอนแรกที่ผมตีครับ ซื้ออยู่พักใหญ่ครับ มันขึ้นจีบน้ำแล้วมันก็ดันน้ำใส่แต่ว่าไม่เอานะครับ คือ เดาเลยครับว่าตรงนี้ ปลาน่าจะชินนะครับกับพวกเหยื่อผิวน้ำนะครับ เลยเปลี่ยนมาลองใช้เป็นกระดี่ดูนะ โอ้ย เป็นกระดี่ยางเป็นหนึ่งนะครับ เนี่ย ไซส์ก็อ้วนตับเลยครับตรงนี้ กระดี่ยางนะครับ น้ำเป็นหนึ่งครับผม ปลาช่อน ขึ้นจิบน้ำหลายรอบนะครับกัดหลายรอบแต่ไม่เอา กัดผิดกัดถูก ครับหมายนะครับท้องนานะครับผม นาน้ำโล่งนะครับลอง ถ้าผิวน้ำไม่เอาก็ลองมาเปลี่ยน เป็นเหยื่อ ใต้น้ำดูนะครับ กระดี่ยางเป็นหนึ่งครับผมได้ผลฮะ ใครจำนะครับผม โอเคครับ สุดยอดครับ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลนะครับตรงนี้